โอ้เชี่ยเต็มเลย
อ๋อเดี๋ยวกูไปละ
อีกตัว โอ้ยดิ้ง
ดินไปผม
นี่วันแตบ
เฮียโอดิน
กูดูกล้องให้
Last player standing.
เดี๋ยวกูดูกล้องให้เดี๋ยวกูดูกล้องให้
ไหวชิว ไหวชิว
ไม่มา มาทุกคน
เอ๊ะ
เข้ายังอ่ะ
อย่าง
แต่เหมือนจะเข้าแหละเข้านั่นแหละ
เปิดประตู
เข้าแล้ว
เข้าแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ให้
เฮ้ยมันยิงประตูอ่ะ โอ้เชี่ยเต็มเลย
อ๋อเดี๋ยวกูไปละ
เฮ้ยเฮียไม่ตาย
อีกตัวนึงตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
80 80 80
Last player standing.
80
สู้ๆเดี๋ยว เราผู้
สี่ด้วย แต่ว่านัดเดียว
มันจะเข้าไหน
80 กับ34สวย เข้าพีบีอ่ะ
เอาเบิร์เออ
บีต้องเป้าจุดอย่างเดียวไอ้เหี้ย
เอาเจ็ดเรื่องเราเอาเจ็ด
อ๋อใช่เข้าจุด เฮ้ยหน้าบี ยิงไม่โดน จะตายแล้ว
ไปเข้าทำประตูแน่เลยพวกเฮียเนี่ย
ไม่นะ
เดี๋ยวจะย้อนกลับกัน
รู้แล้วฮะ สวยคม เอากูสแกนให้
Where is everyone hiding?
เจ็บแมว
ไม่ได้
หน้าบีตัวหน้าบีสองเลย
อืม
One enemy remaining.
สวยคม อยู่ใช่ไหมสวย
แรงมาก
Get out of my way!
เฮ้ยมาแล้ว
สกโปงสกโปงสกโปงโปงสกโปงสกโปงสกโปง เสียงเจ็ต
เอ้าไอ้แบงค์นึกว่าดูอยู่
กูโดนสโลว์ไอ้เฮีย
อ๋อ
Careful now.
เออตีตัวหนึ่งฮะ
โค้ยโค้ยโค้ยเดี๋ยวกูตายอยู่ไหนกัน
Got you.
แหะ
Spike planted.
บอกเสียเนี่ย
กินทั้งหมดเพื่อ
Down.
ฮะ
I must wait a moment.
โอ้
เอิร์ธโยน
มันไม่ทำอะไรเลยมันแม่น
Player standing.
ไม่เอิร์ธโยนเมื่อกี้นะกูเห็น เอิร์ธมันโยนแถบอยู่กูเห็น ไปเลยอย่าไปกลัวแม่งกากสู้ไม่ได้หรอก
โอ้โห เชี่ยแม่นภาพแม่ง peek ออก over peek ออกมายิงหัว
สิ่งเสีย
เข้ายัง
โดน over peek
กำลังจะเข้ากัน
เอา ยิงเช็คว่ะ
เฮ้ยเวเลเข้ามาละ
สวยเช็คไม่สุด
ยิงไปเช็คไม่สุดไอ้สัส
เวเลโล
เวเลไม่ warp กลับด้วยอ้าวระเบิดแล้ว
Spike planted.
อยู่บนกล่องนี้
เฮ้ย
เออ
One enemy remaining.
ตัวท้าย คิวละ
เสียงจากไหนวะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ข้างในเหรอเมื่อกี้
ไม่ได้ยินเสียงเลยข้างนอก
อ๋ออยู่
อ๋อ
ทาง waterfall
Last player standing.
กูชุบได้นะ
เอ้า
ไม่ชุบกูได้ อันติไม่โดน
ได้ส่วนกัน ฝั่งนู้น ดูดิมันจะ over peek ออกมาอีกวะ เจ็ตแม่งจะ over peek อีกแล้วพี่ เฮ้ยเสียงหลุดว่ะ
ป่วย
เฮ้ยเจ็ตดิ้งเจ็ตดิ้ง
One dead. Emma.
ไม่รู้จะไปบีหรือเปล่ากูว่าไปบีแน่
มันเข้าไปลึกกันเหรอหน้าเอ อุ้ยโอ้ยเชี่ยแม่นจ้ะ เวเลมันให้ฉันไอ้นี่กูหัวตลอด
มันเดินยิงกูอ่ะ
เออ อยู่หน้าเอตัว
Last player standing.
โหไอ้เหี้ย
<laughs>
โป้งโป้ง อ่ะฮะฮะ แต่มันไปไกลแล้วถ้ามันดักหาเนี่ย
30 seconds left.
โบ่ง เฮ้ยเมาส์มันแบบปาร์คเลยวะ
Spike planted.
ว้าว โป้งมาแตกใช่
ยิงแบบกูเลย
ไม่น่าทัน
Impressive wiring.
One enemy remaining.
ออกไปดันไหม หาความรักใจหน่อย หน้าสี่ตัว โอ้ยเจ็บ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 มากสองนัดสองนัดโดนโกดกูสองนัด
โอ้โห กูโดนที่เดิมตลอดเลย
แต่กูมันมีแค่โกด
โอ้ย
โอ้ยโดนไปสามนัดแล้ว
ไม่พอแล้ว
เจ็ดโลมาก วางแล้ว
โอ้โหยิงแพ้
Spike planted.
ไปทางนี้ผม
ต้องไม่ตายอีกอ๋อมันจับ
My ultimate is ready.
โอ้ โอ้ยดิ้งเอ้า
Last player standing.
My eyes are better than yours.
โธ่
โอเคกระโดดยิง
Who's there?
อ๋อ
อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งอ่อม
เวมันให้กูเม็ดเดียวตลอดเลย
แค่โชคดี ไม่ได้เก่ง
One by one.
วายวายวาย สวย
เข้าช็อตมาแล้ว
Where is everyone hiding?
โอ้กูยิงแพ้มันว่ะ120 120บีมอะ
โอ้ยเฮีย
บีมโรบีมนัดเดียว
One enemy remaining. Spike down A.
อาจจะซี
มันมีซีตัวหนึ่ง ว่ามันเซ็ตปืนแล้ว
Trigger. Tripwire destroyed.
แบบวายเดสทรอย แบบปะวะ ที่หลอดที่เหลือมันจะถอย
อืม หน้าบีเจ็ด
เข้าไปแล้ว
เอเหลือพอ
Why destroyed?
สบายเดททอยวะ
ไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
เกือบยิงไม่โดน
ที่ไหนวะ
Spike down A.
เออเก่งมาก
Get out of my way!
เพื่อนเล่นออฟเลยวะ
Go ahead. Stand your ground.
โอ้เฮ มันเข้าสายแล้วเหรอเพื่อน
อย่าง
โอ้ยิงไม่ได้วะมีแต่สโมกอ่ะ สวยมาก
ไปเลยเข้ามาหน้าซ้าย
You will not kill my ally!
มันชุบเจ็ตหน้ากู
Spike down A. One enemy remaining.
สวย
เฮีย
เอ้า
Spike down A.
Erased.
ตีตัวหนึ่งว่ะ
Last player standing.
Healer killed.
อยู่นู่นสามตัวเลยมั้ง
Found you.
โอ้ไปนู่นเลยเหรอไอ้หนุ่ม โอ้โหไอ้นี่มันคมมาก นี่ไงโดนกูอีกดิ มาแล้วเอิร์ธมาแล้ว
Reloading.
เราโยกอะไรไปไหนไหม แค่เปิดประตูวะ
Spike down A.
I have retrieved the spike. Cage
No peeking.
One enemy remaining.
3 out of 5. My ultimate is ready. Tagged.
อยู่
อืม เอากูลืมตั้งแฟง เปิดได้สักตัวสิกูจะสแกนให้
ไม่มีวอลเฮีย
สวยมาก เฮ้ยมีอีกตัว
Where is everyone hiding?
เฮ้ย สวย
Refreshing.
Let's go Let's go บีมอยู่ไหนวะดูแบบไม่ทันอ่ะ
I planted the spike.
เอ่อ ฝากดูด้วยจ้ะ ปิดกล้องก่อน ข้างบนข้างบนข้างบน เฟดอยู่ข้างบน
One enemy remaining.
สองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลย
Camera is destroyed.
มันจะเป็นอะไรวะ
Time for a break.
โอ้เติมไม่ทัน ฝากสไปร์ไปตรงเด็กเดี๋ยวกูวิ่งมาเอา
ไม่รับฝากเลย
กูเติมกลับมาเลย
Foolish.
ไม่หรอกเพราะว่ากูจะมาหามึงเอง
ไม่สไปร์อยู่นู่นไปเอาสไปร์ก่อน
เอ้าได้เฉย
One enemy remaining.
I have retrieved the spike.
อ้าวทำไมกูอยู่นี่คนเดียว
เน็ตอยู่ซีนี่ เอาเลยแบงค์อย่าไปกลัว พุ่งพุ่งไปเลย
เสียงวอล
ไม่ติดเอ้ย หรือว่าไม่มี ไม่นะผมบอกให้
Gone here, doing a thing.
เอาเลยปะ
ลืม นี่ว่ะ
เปิดไป
กับ y deploy a โอ้กูเจ็บ
โอ้ยเข้าไม่ได้อะ
กูเจ็บมากมาย
Reloading.
ต่อด้วย
เฮ้ยไอ้วอเตอร์ฟอล
Planted the spike.
อ๋อบ้าน
Enemy spotted C.
โอ้ยโอ้ยเหลือหนึ่ง
ไม่วะ
จากซีทีมันเวเลไม่รู้
One enemy remaining.
ไม่ได้อยู่เมื่อกี้เปิดประตูอยู่
Reloading.
โอ้ย เฮีย waterfall แล้ว
Reloading.
นี่แน่ เออ
อ๋อมึงอีก
ไปย้อนดูดีกว่าเสกยิงใคร ว่ากูอ่ะ
อาจจะกูก็ได้
กูว่ากู
กูคุ้นๆอ่ะ
ไปเลย
กำลังไป
เฮ้ย
อ้าวชิบหายแล้ว
จะเกิดไหม
ไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงวะ
เกิดมาเพื่อตาย
เออ เกิดมาโดนยิงทะลุสโมกอีก
เจอใครไม่เจอเจอเฮี้ยนี่ด้วยนะ
Cage triggered.
อ่าเอามาแน่
Camera taken out.
One enemy remaining.
สวยมาก
สวยเพื่อนไม่โดน เฮ้ยตัวอยู่บี
เฮ้ยหลัง โอเค
โอ้ยผม
เนี่ยถ้าเราไม่ตายกันสองคนอ่ะเพื่อนเล่นไม่ได้นะจังหวะเนี้ย
จริง
Outside of this gig,
มันเหิมเกิมอะ
immortality doesn't.
เออ ทำให้ฝั่งนู้นแบบประมาทไงพอเราตายสองอ่ะ
ไอ้เฮี้ยแล้วซ้อนกันมา โดนเลย
ลองเล่นบีดูบีมาให้วัดตลอด
บิม
ถ้าบีมกับไอชื่ออะไรวะไอตัวทองทอง
เฮโจโทโจมาแล้วสแกนแล้ว
ไอ้มีแต่ครั้นี้ไม่เอาสแกนมา
มันระแวงดีแล้ว
เจ็บเจ็บ
เฮ้ยมีแฟงตัวหนึ่ง
โอ้ยกูไม่ได้ถือปืนเท่
Stand your ground.
One down. Where
One enemy remaining.
hiding?
ไม่รอไปหรอ waterfall มั้ง
Planted the spike.
ข่วย
โดนเพื่อนเหรอเพิ่งรู้
เออ
โอ้ยกูรอที่สไปร์สู้ๆ กูดูกล้องให้เดี๋ยวกูดูกล้องให้เพื่อน
โอเครู้เรื่อง
กูดูกล้องให้
ข่วยแฟดหน้าหี
What
เดี๋ยวกูดูกล้องให้
Last player standing.
เดี๋ยวกูดูกล้องให้เดี๋ยวกูดูกล้องให้
ไหวชิว ไหวชิว
แม่งแฟดเข้าหน้าหีเลย
ไม่ดูอ่ะ ปล่อยแม่ง
มันก็ไม่เอาหรอก
แมวแมว
มาดูภาพปะเนี่ย อันนี้เป็นอย่างนี้นั่นเอง เฮ้ย
Match point.
ไอ้เหี้ย
Grand, but I've got places to avoid and people to ignore, so let's
เอิร์ธมัน ไอเอิร์ธมันปลุกตัวเองอยู่ตอนนี้กูว่า
<laughs>
Thanks.
มันอ่อม
โว้ย
บีมได้โผล่
นี่วันแตบ
เอ้ยสวยตัวไปแล้ว
ไปแล้ววิ่งแล้วกูวิ่งแบบไม่สนใจนะกูไม่ถือปืนด้วยปกป้องกูด้วยนะ
กูก็ไปแล้ว
กูวางเลย ไม่สนใจนะไม่ถือปืน
The spike.
โอ้ยกูตัวเซตสองอ่ะ
One enemy remaining.
หน้าอันรอละ
พิวพิว
กูโด เดี๋ยวกูเดินซ้ายให้ ไอตัวนี้อะนะระวังนะ เดี๋ยวกูเดินซ้ายให้
พิวพิว โอ้ยไอเหี้ยโอดิน
You almost went ready.
Attackers win.
Let me stay hidden for one day more.
ถ้าชอบคลิปยิงเพลินๆเอาไว้ดูเล่นตอนกินข้าว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ